กราบสวีดัสสวัสดีทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กันในเกม Shadow Trace นะครับผมกับผม NT Channel นะฮะคลิปวิดีโอวันนี้เราก็พาเพื่อนๆมาแนะนำเกมที่ผมรู้สึกว่าฆ่าเวลาได้ดีมากๆแล้วก็เหมาะสำหรับคนที่เป็นสายฟรีมากๆนะครับผมเพราะว่าเกมนี้นี่จำลองการเป็นสุลต่านอย่างยิ่งนั่นเองนะฮะซึ่งเดี๋ยวเราพาไปสอนวิธีการโหลดกันก่อนละกันนะครับผมก่อนที่จะไปรีวิวเรื่องระบบต่างๆ แล้วก็พาไปรับของฟรีกันด้วยละกันนะฮะพอเพื่อนๆนะครับผมกดลิงก์ด้านล่างของเรานะครับผมสำหรับแอป เอ็กซ์ เจ็ด Game นะครับอารมณ์หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้เลยถ้าเราโหลดเสร็จแล้วนะครับซึ่งเกมเนี่ยไม่ได้มีดีแค่เกมที่ผมจะพาโหลดนะฮะก็จะมีเกมอนิเมะเยอะแยะมากมายนะครับผมอาทิเช่น One Piece มหาเวทผนึกมารนารูโตะนี่โอ้โหเยอะจริงๆนะครับทุกคนนะซึ่งโอเคเดี๋ยวเราพามาสอนโหลดกันก่อนเลยละกันนะครับเราสามารถกดคำว่า search ได้เลยและเพื่อนๆนะครับผมก็สามารถ search ชื่อเกมได้เลยละกันนะครับแต่ถ้าใครนึกชื่อเกมไม่ออกเนี่ยก็สามารถกรอกรหัสโค้ดลับได้เหมือนกันก็คือ หนึ่งสี่สามศูนย์ห้า นะครับผมกดเข้าไปเลยครับเห็นไหมครับผมก็จะเจอสำหรับเกม Shadow Trace แล้วนั่นเองนะครับกดเข้าไปเลยนะฮะเป็นเกมฟรีได้ผมไม่เสียตังค์นะครับเขาจะมีบอกเหมือนกันนะครับว่าจะแจกเกี่ยวกับเรื่องเพชรนะครับถ้าเราเข้าไปสู่เกมแล้วแล้วก็จะมีเกี่ยวกับโค้ดสามโค้ดด้วยนั่นเองนะฮะเห็นไหมเราสามารถดู gameplay คร่าวๆกันก่อนได้ด้วยนะครับก่อนที่จะไปเข้าสู่เกมนะแต่ตอนนี้ผมโหลดแล้วนะครับแล้วกดคำว่า Open นะก็สามารถกดเข้าได้เลยนะครับโอเคครับผมมาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับในเกมนะครับผมการเช็คอินเนี่ยก็ไม่ยากเลยนะครับผมเป็นเกมจีนก็จริงนะครับแต่ไม่ต้องใช้บัตรประชาชนจีนแต่อย่างใดนะฮะเพียงแค่เพื่อนๆนะครับผมกดเข้านี่ครับผมอีเมลเช็คอินนะครับแล้วก็กรอกอีเมลของเพื่อนๆได้เลยละกันนะครับและพอกรอกเสร็จนะฮะก็สามารถกดคำว่า get code นะครับโค้ดรหัสผ่านเนี่ยก็จะส่งมาให้กับเราในอีเมลเนาะซึ่งแค่นี้ครับเพื่อนๆก็สามารถเล่นเกมนี้ได้แล้วแล้วก็ไปเป็นสุลต่านเกมนี้ได้แล้วนั่นเองนะฮะเห็นไหมครับผมการโหลดก็ไม่ยากเลยละกันนะครับผมพอเพื่อนๆโหลดเสร็จปั๊บนะครับผมเข้าไปที่จดหมายนะฮะสิ่งที่เพื่อนๆนะครับจะได้รับเลยนะครับคือนี่ครับอันนี้คือ หกพันสี่ร้อยแปดสิบ เนี่ยไม่ใช่เพชรนะครับผมแต่เป็นตั๋วสำหรับในการเติมเงินนะครับผมเพื่อนๆสามารถเอาไปเติมเงินแพ็คอะไรก็ได้นะครับผมในเกมนะครับซึ่งทางเกมนี่คือแจกหนำใจมากๆเลยละกันนะผมสำหรับเกมนี้นะครับเป็นเกม เอ็ม เอ็ม โอ ที่ฆ่าเวลาได้ดีมากๆนะครับผมซึ่งเล่นแป๊บเดียวนี่ผมก็เวลร้อยกว่าแล้วนะครับซึ่งสำหรับอาชีพที่ให้เราเล่นนะครับผมก็เยอะแยะมากมายนะครับผมไม่ว่าจะเป็นอาชีพเกี่ยวกับนักรบ assassin มือปืนนะครับหรือว่าสายเวทผมก็มีให้เล่นหมดเลยละกันนะฮะอ่าซึ่งเดี๋ยวผมพาไปดูหน่อยละกันนะผมว่าตอนเนี้ยผมเป็นยังไงบ้างละกันสำหรับตัวละครนะครับเห็นปะอาวุธแป๊บเดียวผมมีสีแดงสีทองเต็มไปหมดแล้วนะครับผมและตรงนี้เดี๋ยวผมพาไปด้วยนะครับสำหรับ หกพันสี่ร้อยแปดสิบ เนี่ยใช้งานยังไงละกันนะฮะอย่างเช่นนะครับผมผมเดินไปหาแพ็กเกจนะครับผมกดจิ้มจิ้มไปเจอแพ็กเกจอย่างนี้สามร้อยยี่สิบแปดหยวนเนี่ยผมรู้สึกชอบมากเลยผมก็กดไปเลยครับเราสามารถใช้นี้ได้ผมแต้มนี้ได้เลยนะครับปึ๊บเห็นไหมฮะเราก็สามารถได้รับของแล้วเป็นไงทุกคนอันนี้คือจำลองเป็นสุลต่านของจริงนะครับผมเออเห็นไหมฮะรับไปรัวๆเลยนะครับผมเห็นปะซึ่งมันก็จะหักเกี่ยวกับไอ้ตรงนี้ไปนะครับผมไอ้เจ้าเพชรตรงนี้นะเห็นไหมครับผมก็เหลือ ห้าพันห้าร้อยสี่ แล้วนะครับผมอ่า รวมถึงสำหรับเกมนี้นะครับผมไม่ได้แจกแค่นี้นะฮะยังจะมีโค้ดให้กับเราอีกต่างหากครับผมซึ่งวิธีการกรอกโค้ดเนี่ยก็ไม่ยากเลยนะครับผมเพียงแค่เราเนี่ยกดเข้ากล่องของขวัญตรงนี้นะครับกดเข้าไปนะฮะและกดฟังก์ชันที่สามนะครับเห็นปะก็เจอกับการกรอกโค้ดนะครับซึ่งโค้ดหายังไงนะฮะก็หาได้จากตรงนี้เลยครับผมแอป เอ็กซ์ เจ็ด Game ตรงนี้ฮะ พอเราเข้าไปปุ๊บนะครับผมก็จะเจอกับคำว่า Gift Code นะครับเราก็สามารถกดคำว่า One Click Claim ได้เลยละกันนะฮะโค้ดทุกๆอย่างนะครับผมก็จะมาให้กับเรานะครับผมแล้วเราก็เพียงแค่ Copy นะครับผมก็สามารถกรอกลงไปแล้วก็ใช้รหัสได้แล้วนั่นเองนะฮะเห็นไหมครับ อารมณ์ก็จะเป็นประมาณนี้เลยเห็นไหมฮะพอเรากรอกเสร็จนะครับผมเราก็สามารถไปรับได้ในจดหมายแล้วนะครับนี่คือของรางวัลเกี่ยวกับโค้ดนะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้เลยละกันเนาะก็ถือว่าแจกหนักมากๆเลยละกันเกมนี้ละกันเนาะเพื่อนๆก็ดูเอาละกันนะครับผมสิ่งที่มันให้กับเราเนี่ย โคตรเยอะนะครับผมก็บอกเลยว่าเล่นฆ่าเวลาได้ฟินสุดๆนะทุกคนนะอ่าคือสามารถโหลดมาเล่นปั๊บเนี่ยเพื่อนๆสามารถกล่องจดหมายเต็มได้ภายในพริบตาเลยละกันเห็นปะอันนี้เราก็ต้องปลดล็อกช่องเพิ่มแล้วครับผม เราใช้เพจซื้อไปเลยละกันนะฮะโอเคปลดล็อกไปเลยให้หมดนะฮะ โอเคเพราะเดี๋ยวเราพาไปผจญภัยกันอีกนะครับผมจะได้ช่องเพิ่มอีกแน่นอนนะฮะตามตรงนี้ โอเคใช้ใช้ไปเลยนะครับแล้วก็สามารถไปกดรับได้ละ นี่ครับผมอันนี้คือสิ่งที่ผมเติมเงินมานะครับผมก็สามารถได้รับปีกฟรีๆแล้วเห็นไหมฮะแจกอย่างนี้เลยนะครับกดรับไปเลยครับขออนุญาตกดรับทีเดียวเลยละกันเนาะโอเคครับผมมาเดี๋ยวเรามาจัดการกันต่ออีกแพ็คแล้วกันนะผมไปซื้อไปเลยละกันนะฮะซึ่งถ้าใครเนี่ยเป็นเกมคนชอบ gameplay แนวนี้อยู่แล้วนะครับผมผมบอกเลยว่าเพื่อนๆเนี่ยโหลดมาเพื่อนๆฟินแน่นอนนะครับผมก็จะมีเกี่ยวกับอันนี้ด้วยนะทุกคนนะการเติมเงินแบบว่าเติมเงินเท่าไหร่ผมได้รับของรางวัลเท่านั้นด้วยเองนะครับเห็นไหมอันนี้เราสามารถกดรับได้เลยละกันนะครับผมเพราะว่าเราก็จัดไปแล้วหลายแพ็คเหมือนกันนะครับเห็นไหมก็จะมีให้เราได้รับของเยอะแยะมากมายเลยละกันนะครับ ดูดิครับเพื่อนๆโอ้โหผมเติมไปแบบกระฉูดมากๆเลยนะครับผมของรางวัลนี่คือได้รับแบบฟรีๆเลยละกันนะฮะก็สามารถกดรับไปได้เลยนะครับเห็นไหม โอ้โหกดรับไปเลยครับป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 ับเอาให้คอมกระตุกกันไปเลยทีเดียวเชียว <laughs> ดูดิโคตรแจกโคตรเยอะนะครับผมสำหรับตรงนี้นะฮะเพื่อนๆก็สามารถมาโหลดมาเล่นฆ่าเวลากันได้นะครับซึ่งถามว่า gameplay เล่นยังไงนะครับผมอันนี้ก็บอกเลยว่ามันมีทั้งภารกิจหลักนะครับผมที่เราจะปลดล็อกตามเลเวลนะครับผมรวมถึงก็จะมี dungeon ต่างๆในการตีบอสบ้างการผจญภัยต่างๆบ้างนั่นเองนะครับผมซึ่งเดี๋ยวเราพาไปผจญภัยกันหน่อยละกันนะครับผมโอเค โอเคครับผมเราลืมกดอัดไอ้บ้านี่ครับผมวันนี้เราก็มาถึงกับบอสเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมเราก็จะสามารถโจมตีบอสได้อารมณ์ประมาณนี้เลยละกันนะฮะซึ่งถ้าได้ยินเกี่ยวกับในเรื่องเสียงของคลิกเมาส์นะผมต้องกราบขอโทษด้วยละกันนะฮะแต่อีกอย่างหนึ่งเลยก็เมื่อกี้ลืมกดอัดไปได้ยังไงเนี่ยเซ็งอุตส่าห์ตีไปอีกตัวหนึ่งแล้วนะครับผมนี่ตัวที่สองแล้วนะเนี่ยไอ้บ้าซึ่งบอสผมเลือดเก้าเก้าเก้านะครับผมแต่เราไม่ต้องกลัวเก้าเก้าพอไม่ต้องเก้าเก้าเก้าเยอะไปนะน็อตนะโทษทีครับผม <laughs> ลิ้นพัน <laughs> เอาแค่เก้าสิบเก้าหลอดพอแล้วกันนะฮะแต่บอสเลือดเยอะอย่างเดียวครับบอสไม่ได้เก่งอะไรเลยเพราะว่าเราเนี่ยเป็นสุลต่านของจริงฮะดูครับผมกระโดดตบทีนี่คือแบบเลือดหายเป็นข้อหายเป็นแข้งหายเป็นขาดูตบปับปึบปับปึบปับดูดิเลือดไหลเป็นน้ำจริงดูดิตบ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  โคตรเวอร์ครับดูดิฟันอย่างแรงครับ skill หนึ่งนี่ทีแบบว่าลดทีแบบหลอดสองหลอดได้เลยนะฮะ skill เราเนี่ยคือแบบแรงของจริงแน่นอนนะฮะแรงถึงใจอ่ะ นี่เห็นปะเปิดเสียงให้ฟังหน่อยกันเอาได้เสียงออกแล้วก็ตายไปแล้วครับผมพอบอสตายผมสามารถรับของได้รางวัลเยอะแยะมากมายนะครับและวิธีการหาบอสเกมนี้นะครับก็สามารถใช้ตั๋วตรงนี้ได้ด้วยนะครับมันก็จะ skip ไปหาบอสทันทีนะเห็นไหมฮะก็เจอบอสแล้ว เห็นไหมฮะ นี่ครับผมเราก็สามารถจู่โจมพวกบอสพวกนี้ได้แล้วนะครับเห็นไหมฮะประมาณนี้เลยนะครับอันนี้ผมกด auto อยู่นะอาจจะไม่ยินเสียงเมาส์แล้ว เห็นไหมครับการต่อสู้ก็จะเป็นอารมณ์ประมาณนี้เลยแล้วกันนะครับผมแนว เอ็ม เอ็ม โอ Farm Well แล้วกันเนาะ เห็นป่ะโจมตีไป พอหลุดมาผม skill เป็นประมาณนี้สับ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 เห็นไหมฮะสับอย่างแรงดูสับเอารถติดแข็งด้วย มาดิสับต่อครับสับต่ออื้อหือดูดิ แรงจัดแรงจัดถึงใจ นี่เนี่ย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  มาดิมาดิ อันนี้ของรางวัลของเรานี่คือแบบแน่นมากๆนะครับผมดูดิ <laughs> แน่นตับนะครับเกมนี้นี่มีทั้งแบบว่าเกี่ยวกับในเรื่องของเครื่องประดับนะครับในการใส่ตัวละครนะฮะแล้วก็จะมีเกี่ยวกับในเรื่องสัตว์ร้ายด้วยนะครับผมนี่ฮะเราสามารถสวมใส่ได้หมดเลยละกันนะครับเห็นไหม คือเยอะมากๆเลยครับผมเห็นปะมันจะเป็นการเพิ่ม status ให้กับเราได้ดีมากๆนะครับสำหรับตรงนี้เนาะเห็นไหมครับผมอัปเกรดได้เลยนะครับนี่ดูดิค่าพลังเพิ่มแบบบ้าๆเลยอ่ะโอ้โห บ้าจัดนะครับแล้วเรื่องแฟชั่นเกมนี้ก็มีเหมือนกันนะครับผมเราก็ไม่จำเป็นต้องเติมเลยนะครับผมเราก็สามารถโขดได้แล้วนั่นเองนะฮะ นี่เลยครับผมพามาเยี่ยมชมกันหน่อยเห็นไหมอันนี้ก็เป็นเครื่องประดับคร่าวๆนะครับ อันนี้แนวคู่รักหน่อยนะฮะแต่ใครที่ไม่มีคู่รักก็จะเหงาๆนิดนึง เห็นไหมฮะก็จะเป็นอารมณ์ประมาณนี้เลยแล้วกันนะฮะ นี่แล้วก็จะมีเกี่ยวกับเครื่องประดับนะครับผมในการใส่ emote นะครับผมนี่แล้วก็แฟชั่นนี่ครับดู โคตรเท่ โคตรอยากได้โอ้โหอยากได้จัด ดูดิแฟชั่นเยอะจริงนะครับอันนี้เหมือนอารมณ์ตัวละครที่ผมคุ้นๆอยู่นะฮะแต่ก็นึกไม่ออก นี่ฮะตัวละครเยอะจริงนะครับสิ่งที่ผมไม่ชอบเกมนี้เลยนะครับอย่างเดียวเลยจริงๆนะครับคือหน้านะครับหน้าตัวละครนะครับแค่อย่างเดียวเท่านั้นที่เหลือนี่ดีมากๆเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับในเรื่องเติมเงินหรือว่าเรื่องระบบต่างๆนะผมชอบมากๆเลยแต่ผมไม่ชอบหน้าเท่าไหร่ หน้ามันดูแบบมึนๆนะครับผมดูตึงๆไปหน่อยนะฮะอันนี้คือไม่ชอบอย่างยิ่งนะฮะซึ่งอันนี้เนี่ยก็จะเป็น gameplay คร่าวๆของเกมนี้ละกันนะครับผม Shadow Trace นะครับผมอันนี้ก็บอกให้เลยว่าเล่นฆ่าเวลาได้ดีมากๆนะครับซึ่งส่วนตัวเนี่ยผมเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบเล่น เอ็ม เอ็ม โอ อยู่แล้วนะครับแต่เกมนี้เนี่ยแม่งเป็นเกมที่แบบ <laughs> จัดให้เราทุกอย่างนะครับผมไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของแพ็กเกจอะไรต่างๆเราสามารถจัดได้หมดทำให้ผมรู้สึกว่าเล่น dungeon อะไรต่างๆเนี่ยโคตรชิลและไม่ต้องเล่นแบบทีมเลยครับสามารถลุยเดี่ยวได้หมดเลยละกันนะฮะอันนี้เลยผมชอบเกมนี้ตรงนี้แหละนะครับเอาไว้เล่นฆ่าเวลาได้ดีมากๆเลยละกันเนาะ โอเคเดี๋ยวถ้าชอบใจก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ผมด้วยละกันนะฮะเพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปเดี่ยวมากๆเลยละกันนะครับผมสำหรับคลิปวิดีโอวันหน้าเนี่ยจะเป็นอะไรอีกก็สามารถรอติดตามได้เลย
ที่หัวใจ ถ้ามาอยู่ในหัวใจบอกเลยก็คงต้องเหงาแหละเพราะมันมีแค่หนูคนเดียวอันนี้พี่คงต้องขอโทษ ขอโทษครับ ที่โสดแบบนี้ไม่ได้จะเอาโลพอทักใครไปไม่รู้กี่ทีมีแต่คนบอกว่า say no.